ก็เหลืออีกสามแพ็คนะคะ ตัวนี้จะเป็นไส้ชาเขียวนะคะ เดี๋ยวน้องจะรีบแพ็คนะ มันจะช้าตอนแพ็คนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใส่กระดาษรองไว้ด้วยอะค่ะ ก็ขนมเปี๊ยะหน่องก็จะมีประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ห่อนะ วันนี้นะคะ ก็ นี่นะคะ แป้งก็จะแบ่งไว้เป็นก้อนๆนะคะ หน่องก็ เอ่อ ม้วนนะคะเราก็คลึงเขาให้ได้บางๆนะคะ เพื่อที่จะ ม้วนให้ได้ เอ่อ เขาเรียกว่าให้ได้ชั้นเยอะๆนะคะ แบบเดียวกับวิธีทำขนมเปี๊ยะที่หน่องเคยทำไว้นะคะ เดี๋ยวหน่องจะแปะลิงก์อันนี้ไว้ ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เผื่อเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเข้าไปดูนะคะ ก็จะได้แวะเข้าไปนะ ไปดูสูตรแป้งก็แล้วกันนะคะ หน่องไม่ได้หน่องไม่ได้ลงให้ในนี้นะคะ อันนี้เราก็ แวะมาพูดคุยนะคะ เอ่อ ทักทายกันเนาะ เพราะว่า เป็นวันส่งขนมพรุ่งนี้วันนี้มันเป็นค่ำวันศุกร์แล้ว ห้าทุ่มกว่าแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้นอนกี่โมง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเอ่อกุ้ยช่ายอีกนะคะ แต่ว่าเราจะต้องทำขนมเปี๊ยะให้เสร็จก่อน หนึ่งก้อนนะคะ อันนี้เราก็ตามสูตรหน่องอันนี้หน่องปรับนะ ลูกมันจะเบาลงไม่ไม่ใหญ่เท่ากับเอ่อที่เคยลงวิดีโอไว้นะคะ แป้งหนึ่งก้อนจะแบ่งทั้งหมด หกชิ้นนะคะ ไส้คราวนี้เราก็ชั่งกิโลเนื่องจากว่าหน่องอ่ะมีแพคเกจจิ้งนะคะเอ่อที่มันเป็นขนาดหลุมเท่ากันหมดเลย ดังนั้นเราจะผิดสัดส่วนไม่ได้นะคะ ก็เลยทุกอย่างต้องชั่งใส่ตาชั่งนะคะ นี่ค่ะ พอเราม้วนดีๆนะ มันจะได้เกลียวได้ได้ชั้นเยอะมากๆอ่ะ กดด้านด้านนอกนะคะ ให้ค่อนข้างแบน ให้บางอะค่ะ บาง นี้เราก็จะห่อได้ง่าย ใช่ประมาณ สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสาม กรัมนะคะ หน่องก็จะชั่งประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็ใส่ ใส่แป้งห่อเข้าไป บีบแน่นๆนะคะ กดไว้นะคะ ด้านล่าง เสร็จแล้วหนึ่งลูกค่ะ ก็มันจะได้ตัว แพคเกจจิ้งเขานะคะ มันจะไม่ไม่เกินจากนี้นะคะ ก็เดี๋ยวน้องหมดไส้ถั่วทองแล้วเดี๋ยวเราจะทำ ไส้ไส้เผือกนะคะ เผือกกวน ช่วงนี้ไปรษณีย์ส่งไม่ได้เลยนะคะ ค่อนข้างจะดีเลย์ล่าช้านะ ก็เป็นหนักมากกว่าปีที่แล้วนะคะ เดือนธันวานะก็จะเป็นช่วงเทศกาลเขานะคะ แต่เนื่องจากปีนี้มาบวกกับ <laughs> โควิด สิบเก้า นะคะ ก็อะไรก็ค่อนข้างล่าช้านะคะ ไปหมดทุกอย่าง ตัวนี้นะคะ เวลาเราคลึงเราก็ระวังด้วย ถ้ามัน ถ้ามันแหวะออกมาแบบนี้นะคะ เราต้องคลึงให้เขาแน่น เพราะว่าถ้ามันเปิดน่ะ เวลาเราห่อนะคะ มันจะ มันจะอ้าออกมานะคะ อ้าออกมาแล้วก็ขนมเปี๊ยะก็คือไม่สวย อ่ะ เดี๋ยวน้อง ให้ดูลูกนี้อีกลูกหนึ่ง โอเค เดี๋ยวน้องไปทำนะคะ สีอื่นๆ แล้วก็น้องจะมีให้ดูก่อน อ่ะ สีนี้สีเขียวนะคะ วันนี้จะทำแป้งเขียวนะคะ เพื่อที่จะห่อหุ้มไส้เอ่อชาเขียว ส่วนสีฟ้านะคะ ก็จะเอาไว้ใส่เอ่อตัวไส้ไส้เผือกนะ ก็จะได้เวลาเราใส่ในในเตาอบมันจะได้ไม่ปนกัน เวลาเราเราทำเราจะได้รู้ว่าไส้อะไรอยู่ในถาดนั้นบ้างนะคะ เพราะว่าพอทำหลายไส้นะ มันก็จะต้องพอทำจำนวนเยอะเนาะ อย่างวันนี้ก็ประมาณ เอ่อ ร่วม ยี่สิบกว่ากล่องนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หน่องค่อยทำอีกก็จะมีส่งส่งไปรษณีย์นะคะ บางเจ้าที่อยู่รัฐโคโลราโดเนี่ย แต่เขาไม่สะดวกมารับนะคะ หน่องก็ต้องส่งไปรษณีย์นะ ก็ต้องเป็นวันจันทร์นะคะ ก็จะส่งให้ลูกค้า แต่วันเนี้ย วันนี้นะคะ คืนวันศุกร์เราต้องทำเตรียมไว้สำหรับแพ็คส่งวันเสาร์นะคะ ขนมเปี๊ยะนะคะ มันจะต้องข้ามคืนนะคะ เพื่อที่จะให้เขาพร้อมรับประทานนะคะ ทำเสร็จใหม่เนี่ยยังยังกินไม่ได้นะ แป้งเขายังไม่เซ็ตตัวยังไม่ยังไม่ดี มันจะต้องมีแบบว่าผ่านก็คือค้างคืนน่ะ มันถึงจะโอเคนะคะ อืม ก็ พรุ่งนี้เช้าค่อยมาลุย เอ่อ ขนมกุยช่ายนะคะ กันต่อ เพราะว่าลูกค้าสั่งกุยช่ายด้วยนะคะ ก็ ก็มีออเดอร์ที่น้องๆหามาให้นะคะโอเค เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ตอนที่ทำเสร็จครบทุกไส้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูสีสันขนมเปี๊ยะนะคะ สีเขียวกับสีฟ้านะ ก็ตอนนี้นะคะก็จะตีสี่แล้วนะคะ หน่องก็ นึ่งเผือกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราผึ่งเอาไว้นะคะ เราจะเอาไว้กวนนะ วัน ที่จะส่งขนมรอบหน้านะคะ ก็ก็มีเผือกนะคะ ได้ทั้งหมดสามชุดนะคะ ชุดหนึ่งหน่องก็จะใส่เผือกประมาณหนึ่ง หนึ่งเอ่อกิโลนะคะ สามขีดนะคะ แล้วก็ ขนมเปี๊ยะก็เสร็จแล้วนะ ก็จะมีเอ่อ ตรงที่เป็นเอ่อ ไส้ชาเขียวนะคะ นี่นะคะ ไส้ชาเขียวนะคะ หน่องก็ใช้ถั่วถั่วทองนะคะ ตามสูตรของที่เราทำเอ่อไส้ขนมเปี๊ยะนะคะ เดี๋ยวน้องแปะลิงก์ไว้ให้ ก็ตอนนี้เนี่ยหน่องหน่องดับไฟแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มากวนต่อให้ให้เสร็จ ก็คือสัดส่วนนะคะที่หน่องใช้ก็คือถั่วซีกนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมนะ หลังจากนึ่งแล้วนะคะ หรือก่อนนึ่งก็คือ สามร้อย เจ็ดสิบห้า กรัม นะคะ ก็ เราก็กวนกับกะทิตามสัดส่วนของของไส้ขนมเปี๊ยะเลยนะคะ เพียงแต่ว่าพอตอนที่เขาใกล้จะ ข้นตัวนะคะ เราก็จะเติมชาเขียวนะคะ เดี๋ยวน้องให้ดู น้องใช้ชาเขียวแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆที่อยู่อเมริกาสามารถที่จะหาซื้อได้นะคะ ในตลาดเอเชียค่ะ ก็จะเป็นเอ่อ มันคล้ายๆแบบผงมัทฉะนะคะ ก็คือ หอมนะคะ หน่องใส่ใส่ทั้งหมด สอง ช้อนโต๊ะนะคะ กับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือ สองจุดห้า นะคะ ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างเขียวแล้วก็หอมนะคะ เดี๋ยวน้องให้ดูนะคะ ขนมเปี๊ยะที่ทำเสร็จแล้วเราต้องเก็บใส่ใส่กล่องแล้วน้องอบควันเทียนนะคะ ใส่กล่องปิดฝาเอาไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาทำเอ่อบ๊ะจ่างกับกุยช่ายนะคะ ต่อ เพราะว่า เอ่อ เราจะต้องทำในวันเดียวกับที่ออกไปส่งนะคะ แต่ตอนนี้ก็ใกล้จะตีสี่แล้วเนาะ ก็ไม่ไหวละ ตาจะปิดแล้วค่ะ นี่นะคะ ขนมเปี๊ยะนะคะ ก็จะมีไส้เอ่อชาเขียวนะคะ น้องก็จะใส่ไว้แยกไว้นะคะ ไส้ถั่วทองอันนี้นะคะ มีทั้งถั่วทองล้วนๆกับถั่วทองที่ใส่ไข่เค็มนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนๆ ก็จะเป็นเอ่อ ไส้ ไส้เผือกนะคะ ก็ ชุดนี้หน่องก็จะแยกสี เพราะว่าเราจะใช้เปลือกแป้งเป็นสีๆเลยอะค่ะ เวลาเราเราอบเนี่ย คือบางทีเราปนกันเราจะได้ไม่ไม่งงไม่สับสนนะคะ ก็เดี๋ยวเราเสร็จขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำขนม กุ้ยช่ายนะคะ กับบ๊ะจ่างเนาะเดี๋ยวเสร็จสรรพแล้วเดี๋ยวเรา เดี๋ยวน้องจะแพ็คนะคะแพคเกจจิ้งอันใหม่นะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็มันจะบังคับให้ขนาดของขนมเปี๊ยะเรานะคะ ได้มาตรฐานก็คือไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะหน่องก็คือปรับมันก็ปรับลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็ตอนนี้ก็คิดว่าขนาดนี้น่าจะมาตรฐานดีนะคะ ก็ตามขนาดกล่องบรรจุภัณฑ์เขาอะนะคะ โอเคเดี๋ยวขอตัวไปงีบสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวตื่นขึ้นมาทำกุยช่ายกันนะคะ
トゥットゥルー。
สภาพนี้นะคะก็แป้งของกุ้ยช่ายใช้ได้แล้วนะคะ เป็นการสุกแค่เพียง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ก็เราจะได้คลึงแป้งได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ
ก็ซึ้งแรกนะคะ ก็จะเป็นกุยช่ายที่หน่องเพิ่งปั้นเสร็จนะ ซึ้งหนึ่งก็จะได้สามออเดอร์นะคะ หน่องก็จับเวลาไว้สิบนาที ก็เดี๋ยวต้องทำทั้งหมด ยี่สิบ กว่า ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ออเดอร์เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวหน่องก็ไล่ไปนะคะ ก็เอ่อเดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายนะคะ ตอนหน่องแพ็คของนะคะ เรียบร้อยว่ามีอะไรบ้างนะคะ
กุ้ยช่ายเรานะคะ ก็เสร็จจะครบแล้วนะ ก็เหลืออีกสามออเดอร์เท่านั้นค่ะ ตอนนี้หน่องก็รอให้เขาเย็นตัวแล้วเดี๋ยวแพ็คลงกล่องนะคะ เนี่ยน้ำจิ้มสามกล่องนะคะ เตรียมรอไว้แล้วค่ะ ก็เรียกว่า <laughs> โอเค ถึงนาทีสุดท้ายกันแล้วแหละ เดี๋ยวเราเตรียมตัวเนาะ ก็มีขนม ขนมเปี๊ยะค่ะ ที่เราต้องเตรียมแพ็คให้จบนะคะ
ก็เหลืออีกสามแพ็คนะคะ ตัวนี้จะเป็นไส้ชาเขียวนะคะ เดี๋ยวน้องจะรีบแพ็คนะ มันจะช้าตอนแพ็คนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใส่กระดาษรองไว้ด้วยอะค่ะ ก็ขนมเปี๊ยะหน่องก็จะมีประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ห่อนะ วันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องรีบเอาไปส่งลูกค้านะคะ ที่ที่เรานัดไว้นี่ก็เลทเขาไว้สิบนาทีแล้วนะคะ โอเค วันนี้หน่องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ